โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชนชนชนโอ๊ย
เฮ้ย สวยแล้วไงป้าแหละจ่ายมาเลยดีกว่า หรือผมต้องใช้กำลังฮะ
อย่าทำอะไรป้านะป้ากลัวแล้ว
จ่ายตังมา
ข้าวแกงจ้าข้าวแกงจ้าข้าวแกงอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า
ฮัลโหลครับนาย อ๋อ ผมกำลังจะเอารถไปส่งให้ครับ
ข้าวแกงจ้าข้าวแกงอร่อยอร่อยจ้า
ได้ครับนาย ครับ ครับนาย ครับเดี๋ยวผมจะรีบออกไปเลยครับนาย ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงครับนาย
ข้าวแกงจ้าข้าวแกงอร่อยอร่อยจ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชนชนชนโอ๊ย
เฮ้ย สวยแล้วไง รถเพิ่งทำสีมาด้วยเนี่ย ไงดีวะ อะไรวะเนี่ย
พ่อหนุ่มทำไมถอยรถไม่ดูเลยป้าก็ตะโกนตั้งหลายครั้งแล้วก็ยังถอยมาเรื่อยๆเลย
ป้า คนอยู่ในรถอะจะได้ยินได้ไง โอ้ย รถสีถลอกหมดเลยเนี่ย แล้วป้ามาขายอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
ป้าก็ขายตรงนี้มาตั้งนานแล้วเราอะถอยไม่ดูเอง
ฮ้าวพูดนี้ก็สวยดิป้า ที่นี่มันที่จอดรถป้ามาขายอะไรตรงนี้ป้านั่นแหละต้องจ่ายค่าเสียหายมาให้รถผม
ที่นี่มันที่สาธารณะใครจะจอดก็ได้พ่อหนุ่มนั่นแหละต้องจ่ายให้ป้าดูที่รถเข็นป้าข้าวของป้าเสียหายหมดเลย
<laughs> ป้า แค่รถเข็นข้าวแกงเสียงเครงเนี่ย จะเอาอะไรมาเสียหาย รถผมต่างหากเนี่ยต้องทำสีใหม่เนี่ย ป้าแหละจ่ายมาเลยดีกว่า หรือผมต้องใช้กำลังฮะ
อย่าทำอะไรป้านะป้ากลัวแล้ว
จ่ายตังมา
เออเออ
เร็วๆดิ
เออเออเดี๋ยวป้าหาก่อนนะ อ่ะ
มานี่ อะไรวะ ห้าร้อยสี่สิบ นี่ทั้งเนื้อทั้งตัวแกอยู่แค่นี้เองเหรอ
จ้า
ฉันไม่เชื่อ ไหนดูดิ
อย่าพนมอย่าอย่าเอาของฉันไป
นี่อะไรเนี่ย
อย่า
นี่แกกล้าตุกติกฉันเหรอฮะ
ได้มันเงินรักษาพยาบาลฉันนะ
ฉันไม่สนเว้ย
ไอ้เลวรังแกได้มันกระทั่งคนแก่ไอ้ทุเรศ
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอ เดี๋ยว
เออฉันจะแจ้งตำรวจแล้วเคยดู
แจ้งไปเลย แกไม่มีหลักฐานหรอกเว้ย ไงอะ
เฮ้ยหยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณคุณช่วยฉันด้วย
คุณคุณต้อมมาได้ไงครับเนี่ย
นี่แกคิดจะทำอะไร
เออก็ ป้าคนนี้เข็นรถเข็นไปชนรถคุณต้อมอ่ะแล้วหาผมทำเพื่อเรียกค่าเสียหาย
แต่จากที่ฉันได้ยินแล้วก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย เหมือนกับว่าแกกำลังจะทำร้ายป้าเขาอยู่ฝ่ายเดียวเลยไม่ใช่เหรอ
โถคุณต้อม คุณต้อมเพิ่งมาเนี่ย คุณต้อมจะรู้อะไรล่ะครับ
แกอย่ามาโกหกดีกว่า ฉันได้ยินสิ่งที่แกพูดกับป้าในโทรศัพท์หมดแล้ว
นี่ผมไม่ได้กดวางสายครับเนี่ย
ใช่ ก็แกไม่ได้วางสายไง มันเลยทำให้ฉันได้ยินสิ่งที่แกคุยกับป้าทั้งหมด หรือจะให้ฉันเช็คจากกล้องในรถ เอาไหม แกกล้าปะ
เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณต้อมจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วครับ
หุบปาก ฉันยังพูดไม่จบเลย แกถอยรถฉันไม่ดีจนชนป้าเขา แล้วพอรถฉันเป็นรอยเนี่ย แกก็ไม่รีดไถเงินจากป้าใช่ไหม จริงๆรถฉันมีประกันชั้นหนึ่งนะ ส่งเคลมเลยก็ได้ แต่แกมันหัวหมอไง แกเลยอาศัยจังหวะนี้เพื่อที่จะรีดเงินจากป้าเขา แกอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้
แล้วเขาก็จะทำร้ายป้าด้วย
แกนี่มันเลวสุดขั้วจริงๆนะเว้ย ฉันไล่แกออก
ฮะ ไล่ออกเลยเหรอครับ
ใช่ แกทำงานพลาดฉันไม่ว่านะ แต่ที่แกมาเอาเปรียบกดขี่คนหาเช้ากินค่ำแบบเนี้ย ฉันรับไม่ได้
เออ ออกก็ออกเว้ย ฉันก็ไม่อยากอยู่นักหรอก กับเจ้านายทำตัวกระแดะเป็นคนดีแบบแก เอาเลยเงินอะ
เฮ้ย แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉันแจ้งตำรวจข้อหาที่แกหลอกลวงเงินจากป้าเขาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ นี่ถึงต้องแจ้งตำรวจเลยเหรอ แกเป็นบ้าอะไรวะ ป้าเป็นแม่แกเหรอถึงต้องทำขนาดเนี้ย
มันไม่เกี่ยวกันหรอกเว้ย ฉันแค่ไม่อยากให้คนเลวๆอย่างแกต้องลอยนวลแค่นั้นเอง
ขอโทษนะครับ มีพลเมืองดีไปแจ้งความว่า มีผู้ต้องสงสัย รีดไถเงินคนแก่ ไม่ทราบว่าเป็นใครหรอครับ
คนนี้เลยครับคุณตำรวจ
ไม่จริงนะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ
ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็มีหลักฐานจากกล้องของรถคันนี้อยู่แล้วครับ
ผมมีหลักฐานอย่างหนึ่งนะครับ คือคลิปเสียงในโทรศัพท์ครับ
อย่างนั้นผมขอเชิญทุกคนไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจด้วยนะครับ
ครับ
เชิญครับ จากหลักฐานและคำให้การทั้งหมด มันชี้ชัดไปว่าคุณสนเป็นคนผิดนะครับ ยังไงทางเราต้องขอควบคุมตัวคุณสนเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนคุณสองคน กลับบ้านได้นะครับ
ครับ
คุณตำรวจครับ ผมไม่ได้ผิดจริงๆนะครับ
เชิญครับ
คุณตำรวจครับ ฟังผมก่อนครับ คุณตำรวจ
ไปครับ
คุณต้อม คุณต้อมช่วยผมด้วย คุณต้อม คุณต้อม
ขอบคุณมากเลยนะ ที่คุณช่วยป้าไว้ถ้าไม่งั้นป้าแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรครับป้า ผมต่างหากแล้วครับ ที่ต้องขอโทษป้า ที่ลูกน้องเร็วๆของผมทำกับป้าถึงขนาดนั้นนะครับ
โธ่ไม่เป็นไรหรอก เออแล้วเรื่องรถคุณว่ายังไงอ่ะ
รถผมส่งเคลมประกันได้ครับป้า ป้าไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนเรื่องข้าวของของป้าที่เสียหายเนี่ย เดี๋ยวผมเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเองครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรครับป้า
จ้ะ